รู้หรือไม่ เก็บยาไว้ในตู้เย็น
ทำให้ยาเสื่อม
นะจ๊ะ
ตอนสี่ชนิดยาไม่ควรเก็บในตู้เย็น
ลูกช่วยไปหยิบยาในตู้ให้แม่หน่อยสิ ตู้ยาไหนคะแม่ บ้านเรามีตู้ยาด้วยเหรอ มีสิ อยู่หลังบ้านไง นั่นน่ะไปหยิบมาสิ แต่หลังบ้านเรามันเป็นครัวนะ มีแต่ตู้กับข้าวกับตู้เย็น นั่นแหละ ตู้ยาไหนอะ ตู้เย็นก็เป็นตู้ยานั่นแหละ ไปหยิบมา เอ๋
การเก็บยาในตู้เย็นเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่หลาย ๆ บ้านเนี่ยทำกันเลยนะครับ ตั้งแต่ได้ยามาจากร้านยาหรือโรงพยาบาล แล้วก็ไปเก็บไว้ในตู้เย็น
ใช่ค่ะ บางทีนะคะ เราก็ชอบเอาไปวางไว้ที่ช่องเก็บไข่ค่ะ
ช่องเก็บไข่เนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ ช่องเก็บไข่ที่ไม่เคยได้เก็บไข่ค่ะ เอาไว้เก็บยากับเก็บซอสค่ะ เหตุผลที่ไม่ควรเก็บยาในตู้เย็นเพราะยาส่วนใหญ่ถูกแนะนำให้เก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องค่ะ
อุณหภูมิห้องเหรอครับเอ๊ะแล้วเท่าไหร่ล่ะครับจันแพร
ใช่ค่ะ สำหรับคำแนะนำของประเทศไทยเรานะคะ อุณหภูมิห้องเราหมายถึงอุณหภูมิที่ประมาณ สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ เราจะเห็นว่าทุกวันนี้อากาศเราร้อนมากเลยใช่ไหมคะอาจารย์บอล แต่เราก็สามารถทำได้ค่ะ เพราะว่าเคยมีการศึกษาแล้วนะคะ พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยอุณหภูมิที่ดูเหมือนจะร้อน แต่ว่าถ้ามีลมพัดผ่านนะคะ แสดงว่าตรงนั้นนะคะมันเป็นอุณหภูมิที่โอเคพอสมควรค่ะ ดังนั้นกรณีที่เรารู้สึกว่าช่วงนี้หน้าร้อนมันร้อนมากๆเลย ก็อาจจะแนะนำให้เอายาค่ะ ไปอยู่บริเวณบ้านนะคะ ที่ลมโกรก แดดไม่ส่อง แดดไม่ถึงที่ไม่ชื้นนะคะอาจารย์บอล
เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญเลยของการเก็บยานะครับ คืออย่าให้ถูกแสง ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ เอ๊ะ เมื่อกี้ที่อาจารย์พูด แสดงว่าปลอดภัยที่สุดก็น่าจะเก็บไว้ที่ตู้เย็นไหมคะ แสงแดดก็ไม่โดน แถมไม่ร้อนอีกต่างหากค่ะ
อืมใส่ตู้เย็นหมดเลยเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้นะครับ ในตู้เย็นเนี่ยครับอุณหภูมิเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงแปด องศาเซลเซียส เมื่อกี้จำได้ใช่ไหมครับ อาจารย์แพรบอกว่ายาเนี่ยควรจะเก็บอยู่ในอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียสนะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าการเก็บยาทุกอย่างไว้ในตู้เย็นอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ เพราะยาบางตัวครับหรือยาบางชนิดอาจจะเสื่อมสภาพทำให้ประสิทธิภาพลดลงได้
แล้วถ้ายาเนี่ยถูกแนะนำให้เก็บในอุณหภูมิห้องค่ะ แต่ว่ามีคนเข้าใจผิดเอามาเก็บในตู้เย็นมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะอาจารย์บอล
ตัวอย่างยาอันดับแรกนะครับที่เรามักจะเข้าใจผิดแล้วเอาไปเก็บในตู้เย็นนะครับก็คือยาครีมครับครีมที่เราใช้ทาภายนอกเนี่ยแหละครับยาพวกนี้นะครับเวลาที่เราไปเก็บในตู้เย็นเนี่ยจะทำให้เกิดการแยกชั้นของครีมได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าพอเปิดตลับมา อาจจะเห็นชัดเจนเลยครับว่ามีน้ำใสๆอยู่กับครีมขาวๆ อันนี้เนี่ยครับคือการแยกชั้น เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้ประสิทธิภาพของครีมนั้นลดลงได้นะครับ นอกจากนี้ครับถ้าเกิดยาครีมนั้นอยู่ในหลอดครับแล้วท่านเอาไปแช่ตู้เย็น อันนี้เนี่ยอาจจะทำให้ครีมมันแข็งครับแล้วก็ทำให้บีบออกมาได้ยากขึ้น
ตัวอย่างที่สองค่ะ ก็คือยาน้ำนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกยาน้ำเด็กค่ะ เคยสังเกตไหมคะ ยาน้ำเด็กจะมีรสหวานนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราเอาไปแช่ในตู้เย็นนะคะ มันจะมีลักษณะของความหนืดที่มันเพิ่มขึ้นค่ะ ซึ่งความหนืดเนี่ยดูเหมือนจะไม่เป็นไร แต่บางครั้งอะค่ะ ความหนืดนั้นนะคะ มันอาจจะไปส่งผลทำให้ชั้นยากับชั้นที่ไม่ใช่ยาค่ะ มันแยกกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราเทออกมาค่ะ เราไม่แน่ใจเลยค่ะอาจารย์บอลว่าช้อนนั้นเนี่ยมันประกอบด้วยตัวยาเท่าไหร่ หรือมันประกอบด้วยน้ำเท่าไหร่นะคะ อีกอันนึงค่ะ ที่สังเกตได้ง่าย ๆ ก็คือตอนที่เราหมุนฝาเปิดขวดยาค่ะ เคยรู้สึกไหมคะว่ามันมีผลึกๆอยู่ค่ะ
หมุนยากๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ บางทีผลึกนั่นแหละค่ะ อาจจะเป็นตัวยาออกมาค่ะ หรือเป็นส่วนที่ไม่ใช่ตัวยาออกมา เพราะฉะนั้นค่ะ คิดเหมือนกันค่ะ เวลาที่เราเทออกมาบนช้อนนะคะ เราก็เลยไม่รู้ค่ะว่าส่วนประกอบของยาที่มันเทออกมาเนี่ย มันเป็นส่วนประกอบของยาที่เราต้องการตามที่เราอยากได้จริง ๆ หรือเปล่าค่ะ
สองตัวอย่างแล้วนะครับ เรามาดูอันที่สามครับ ตัวอย่างที่สามที่มักจะมีการเข้าใจผิดครับ คือยาพ่นครับ ไม่ว่าจะเป็นยาพ่นจมูก หรือยาพ่นปากนะครับ ยาพ่นเนี่ยถ้าเอาไปแช่ในตู้เย็น จะทำให้มันพ่นไม่ออกครับ ทีนี้ล่ะเสียทั้งเครื่องเลยนะครับ อันเนี้ยค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับ
สุดท้ายค่ะ ก็คือกลุ่มยาเม็ด ซึ่งรวมไปถึงยาเหน็บช่องคลอดด้วยนะคะ ตรงนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บเลยค่ะ และอันนี้ดูยากสุดด้วยค่ะอาจารย์บอล เพราะว่าเราไม่รู้เลยค่ะว่าสภาพของยาเม็ดที่เราเห็นเนี่ยมันแปลว่าเสื่อมสภาพหรือไม่เสื่อมสภาพค่ะ เพราะว่าเอาเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องหรือเก็บไว้ในตู้เย็นดึงออกมาเนี่ยมันอาจจะมีหน้าตาที่คล้ายกันค่ะ เราอย่าลืมนะคะ ว่ายาเม็ดที่จะเอาไปเก็บในตู้เย็นเนี่ยบางทีเป็นยาลดความดันโลหิตสูงค่ะ บางทีเราก็จะไม่รู้เลยค่ะว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราได้รับยาที่จริงๆแล้วเนี่ยมันเสื่อมสภาพไปหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากยาหรือจริงๆมันเกิดจากตัวเราเองนะคะ ที่ไม่สามารถควบคุมความดันโลหิตสูงค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ชัวร์ที่สุดเราก็ไม่ควรจะแช่ยาเม็ดหรือว่าพวกยาเหน็บช่องคลอดไว้ในตู้เย็นค่ะ ยาบางประเภทนะคะ ที่จำเป็นต้องเก็บในตู้เย็น ซึ่งเขาจะระบุไว้ค่ะว่ายาที่ควรจะเก็บไว้ในตู้เย็น ควรจะอยู่ในอุณหภูมิประมาณ สองถึงแปด องศาค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่ายานั้นต้องเก็บในตู้เย็น เราควรจะเก็บตรงไหนดีครับอาจารย์แพร
อันดับแรกต้องไม่ใช่ช่องแช่ไข่แน่ๆค่ะ แต่ก่อนที่เราจะทราบว่าจะไปเก็บส่วนไหน เดี๋ยวขออนุญาตให้ทำความรู้จักเกี่ยวกับตู้เย็นของเรานิดนึงค่ะอาจารย์บอล ในส่วนของตู้เย็นเนี่ยถ้าทุกๆบ้านจำได้ มันจะมีส่วนของ freezer ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นช่วงช่องเก็บผัก พูดง่ายๆก็คือว่า freezer เนี่ยอุณหภูมิมันจะติดลบค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงที่ไกลจาก freezer หน่อยๆเนี่ยมันจะเป็นอุณหภูมิที่ค่อนข้างสูงที่สุดในตู้เย็น บางทีนะคะ ไปแตะที่ประมาณ สิบ องศาได้ค่ะ ต่อมาในส่วนของฝาเปิดตู้เย็นค่ะ ฝาเปิดตู้เย็นเนี่ยมันจะเปิดไปเปิดมาบ่อยๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เปิดไปเปิดมาบ่อยๆเนี่ยประเด็นสำคัญค่ะ คืออุณหภูมิไม่คงที่ค่ะ มีอีกที่หนึ่งค่ะอาจารย์บอลเคยมีคนเอาไปเก็บตรงใต้ freezer ค่ะ คือในส่วนของใต้ freezer หรือว่าใกล้ freezer ที่สุดเนี่ยจะเป็นส่วนที่อุณหภูมิเนี่ยเย็นที่สุดค่ะ มันจะต่ำกว่า สอง องศาค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการคืออุณหภูมิที่ดีที่สุดค่ะ ก็คือตรงกลางตู้เย็นค่ะ เพราะว่าตรงกลางตู้เย็นเนี่ยเป็นอุณหภูมิที่อยู่ในช่วงประมาณ สองถึงแปด องศาพอดิบพอดีค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ safe ที่สุดคือช่วงกลางของตู้เย็นของทุกบ้านค่ะ ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมเปิดตู้เย็นเพื่อเช็คยานะคะ ว่ายาตัวไหนควรอยู่หรือไม่ควรอยู่ในตู้เย็นค่ะ
อย่าลืมเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ยาแบบผิดๆ
ก่อนเปิดตู้เย็น
เอ๊ะ
ก่อน
เปิดตู้ยา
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 ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน